ເນາະ ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັบน้องรจนา Channel บ่แม่น Channel แล้วเนาะ เป็นน้องรจนา ล้องชาน ตัวเองก็ยังลืม มื้อนี้เราสิมาแต่งกินอีกแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้ว รู้สึกว่าหิวข้าวแฮงหลังจากมาแต่โรงเรียนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาแต่งกินก่อน สิมาเฮ็ดคั่ว คั่วเห็ดกับปิ้งซี้นหมูเนาะ เดี๋ยวท่าเบิ่งว่ามันสิเป็นตาแซ่บบ่ อืมเนาะ เดี๋ยวเราเกี่ยมล้างเห็ดก่อน นี่ แล้วสิคั่วเห็ด อันนี้บ่ฮู้ว่าเห็ดหยังบุ ซื้อมาแต่ตลาดเนาะ เดี๋ยวจกออกมาเบิ่งก่อน เห็ดหยังบุ มันดอกใหญ่ๆนะทุกคน จะเอาเห็ด เห็ดอันนี้นะ เขาเอิ้นเห็ดหยังบุ เดี๋ยวเราสิล้างแล้วก็สิซอยแล้วก็คั่วเนาะ คั่วใส่ผักกาดหน่อยหนึ่ง สิคั่วป่นเห็ดเข็ม นี่ทุกคนตอนนี้รถกะเกียมเครื่องเฮ็ดครัวแล้วแล้วเนาะ ยังแต่เครื่องปิ้งซี้นหมูของเรา แต่ว่าตอนนี้รถเกียมเครื่องสิคั่วเห็ดแล้วแล้วเนาะ เห็ดรถก็ซอยแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ มีเห็ดเข็มแล้วเห็ดหยังบุ เห็ดใหญ่ๆรถบ่ฮู้ แล้วก็มีหอมเทียม อันนี้หอมบัวเวลาเราเอาใส่เวลามันสิสุกเนาะ มีมะเผ็ดหัวบัวใหญ่ รถสิใส่ผักกาดหน่อยหนึงเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เน้นเห็ด เห็ดบักหลายๆเลยเด้ เดี๋ยวเราไปเกี่ยมเครื่องปิ้งหมูก่อนเด้อ นี่รถยังบ่ได้ซอยเทื่อ นี่ซี่โครงหมู กระดูกหมูอ่อน กระดูกอ่อนหมู เป็นจั่งใดก็ได้เนาะ สิปิ้งหรือสิทอดดีวะ ຕອນນີ້ລົດก็ล้างแล้วแล้วเนาะ หมู ลูกหมูที่รถล้างไว้ เดี๋ยวรถสิมาตำเครื่องใส่ว่าสิมีหยังแหน่ เดี๋ยวท่าเบิ่ง เดี๋ยวเก็บเครื่องก่อน รถสิใส่ผักกระเทียมเลยเนาะ เพื่อแก้คาว แล้วแต่ผู้มัก บางคนก็แล้วแต่สิใส่ สำหรับรส รสมักหัวกระเทียม รสจะแกะใส่กัน แล้วเราสิหมักไว้หน่อยหนึ่ง แล้วรสก็สิคั่วเฮ็ดท่า แล้วจึงสิมาปิ้งซี้นเนาะ งาน งานของรถก็คือการแต่งกิน แต่ละแลงแต่ละเช้าเนาะ แป้งนัวใส่ลงไปเลย เกลือใส่ลงไปเลย ใส่หลายก็สิเค็ม แล้วแต่ นี่สำหรับรส รสมักหวานหน่อยนึงเนาะ บ่น้อยแหละหลายเลย รสก็สิใส่น้ำตาลไปหน่อย สักไว้ก่อน เดี๋ยวสิมากวนใส่เลย ว่าสิเอาน้ำมันหอยใส่นำแต่ว่ามันหมด หมดบ่ต้องใส่ก็ได้ เฮามีหยังเฮาก็ใส่นั่นแหละ มันทั้งสิแซ่บ แซ่บผู้เดียว เดี๋ยวเราสิเอาอันนี้ มักลงหน่อยนึงเนาะ อันนี้เป็นเครื่องหมักเนื้อของหยังวะ ของญี่ปุ่นบ่ เวลาหมักมันก็แซ่บอยู่ทุกคน มันเฮ็ดให้ซี้นนุ่มขึ้น เดี๋ยวเราสิบ่ใส่หลาย อ่า นี่พอละ แล้วเราก็ใส่มือคน มันจึงแซ่บ ขี้มือรสนี่แหละ เฮ็ดเองกินเอง คนได้แล้วเนาะ เดี๋ยวสิเอาไปพักไว้ในตู้เย็นบึดหนึ่งจักสี่ห้านาทีแล้วเราสิมาคั่ว คั่วเห็ดต่อ ไปหมักไว้ในตู้เย็นเนาะ แล้วก็บ่ฮู้ว่าเอาไปหมักไว้เฮ็ดหยัง แล้วก็จื้อเขาเจ้ามาเบิ่งอยู่ใน YouTube แล้วรถก็มาจื้อเอา คือรถมักแต่งกิน มักเบิ่ง YouTube แล้วรถก็มาลองเฮ็ดซี้นะ บางเทื่อก็เป็นกิน บางเทื่อก็บ่เป็นกิน เดี๋ยวเอาอันนั้นมาปิดไว้ก่อน นี่ เดี๋ยวเราใส่อันแพ็คของกินนี้ติดไว้เนาะ เพื่อบ่ให้มันลมเข้า นี่ ตอนนี้รถกะสิเกี่ยมคั่วเห็ดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ค้างหม้อให้มันแห้งแล้วสิเอาน้ำมันลงเลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานั่นเอง ตอนนี้หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวทามันนอนก่อนเนาะ อยู่เฮือนรถใส่หม้อแดงแต่งกินเนาะ หม้อกระทะแต่งกิน เพราะว่าบ่มีเตาไฟ นี่ เดี๋ยวรถมันแห้งแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำมันใส่ก่อน อันนี้เป็นน้ำมันเก่าที่รถทอดไว้แล้วเนาะ มันก็ยังใส่ได้อยู่เทื่อนึง เอาน้ำมันใส่แล้ว นี่เครื่องที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ใส่ก่อน ผักกระเทียม เดี๋ยวรสจะเอามะเขือลงเลย มันต้องคิวเลย แซ่บดังแน่นอน หลังจากนั้นรสจะเอาเห็ดลงเลย อืม อันนี้สูตรรสเองเนาะ สูตรมั่ว บ่มีสูตรตายตัวเลย แต่งกินบ่มีสูตรตายตัว เดาเอาเลย ถ้ามันบ่มีน้ำเราก็น้ำใส่หน่อยนึง ว่าแล้วเอามาเผ็ดใส่ มาเผ็ดใส่พร้อมน้ำมันมันต้องเป็นแบบนี้แหละ น้ำตาลใส่นิดนึง ทุกเมนูมีน้ำตาลทุกคน รสมักกินหวาน แป้งนัว แล้วก็แม็กกี้ คืออัน ซอสหอยเอาหมด หมดก็บ่ใส่ ใส่แต่เท่านี้แหละ ง่ายๆ สบายๆ คั่วเห็ด สองไอ้น้อง นี่ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ เฮ้เป็นตากินอยู่ว่าทุกคน อันนี้คั่วเห็ดสูตรรสเองเนาะ เดี๋ยวเราสิตักใส่จานไว้ก่อน นี่เห็นบ่ นี่ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง จานน้อยโพด นี่ คั่วเห็ดสูตรรสเอง สูตรมั่ว สำหรับเมนูแรกรสแล้วแล้วเนาะคั่วเห็ด เดี๋ยวรสสิไปต่อปิ้งซี้นหมูกันเลย เดี๋ยวรสไปเอาออกมาแต่ตู้เย็นก่อนว่ามันได้แล้วบ่ เดี๋ยวสิเอามาปิ้งเนาะ บ่แม่นปิ้งใส่เตาถ่านเนาะ ปิ้งใส่เตาไฟฟ้า เพราะว่าเรือนรถเป็นเรือนแคบ บ่มีบ่อนดังไฟ รถก็เลยได้ใช้ไฟฟ้าทุกอย่างเลย เดี๋ยวรถไปเกี่ยมเครื่องก่อน ตอนนี้รถก็เอาซี้นออกมาแต่ตู้เย็นแล้วนี่ เดี๋ยวรถสิคนๆอีกหน่อยนึงแล้วรถสิปิ้งเลย ปิ้งใส่หม้อไฟฟ้าจ้า ก็คือสิบ่แซ่บเท่าปิ้งใส่เตาใส่ถ่านสินะ เดี๋ยวรถปิ้งก่อน นี่ซี้นเฮา บ่แม่นซี้น กระดูกหมูทุกข้าง เดี๋ยวรถสิปิ้งก่อน นี่ หลายเติบ นี่ เดี๋ยวตั้งนาที หม้อมันก็สิเก่าแล้วนะทุกคนมันก็สิดำๆ เดี๋ยวเราก็ปะไว้นี่ก่อนเดี๋ยวมันสุก แล้วเราจึงมาปีนมันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ไม่เคยขาดอะค่ะ เออ
ตอนนี้มันก็สุกได้แล้วเนาะทุกคนที่รสปีนแล้วเดี๋ยวหามางวมอีกก่อน
ดังนั้น เพื่อน พบว่าเป็นกลุ่มที่ ไฮโซเหมือนกันด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวอีกจักหน่อยแล้วจึงมาเบิ่งอีกเนาะเพราะว่ามันยังบ่สุก มันสุกแต่ข้างนอก แล้วๆทุกคน อืม ชิ้นที่รส ปิ้งไว้เมื่อกี้นี้เนาะนี่มันก็สุกแล้วเนี่ยเป็นแต่แซ่บบ่ อืม อืมแซ่บ นี่ขอผักเฮาขอเห็ด เดี๋ยวรถสิมาขอโตกินข้าวก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็ ดึกแล้วรถหิวข้าวแห้งเพราะว่าเมื่อส่วนนี้รถบ่ได้กินข้าวตอนนี้หิวแห้งหลายตอนนี้นะเดี๋ยวรถขอโตกินข้าวก่อนเนาะ จังใดค่ะ ถ้าใครมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้รถแดงเป็นกำลังใจให้รถต่อไปเนาะเพื่อฮอด หนึ่งพัน ซับกันไวๆเนาะจังใดก็ขอขอบใจทุกคนที่ติดตามรถมาตลอดจังใดก็ รถขอตัวกินข้าวก่อนเนาะบ๊ายบาย